สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์ Channel นะคะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยทักทายกันนะคะ วันนี้มี่ก็มีสาระดีๆ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ สาระดีๆ มาแบ่งปันในเรื่องของสายฝอสแกมเมอร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของกับดักกลโกงสแกมเมอร์นะคะ วันนี้มีเรื่องราวใหม่ๆนะคะ กลโกงใหม่ๆของสแกมเมอร์มาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้มี่ก็มีสาระดีๆมาแบ่งปันนะคะ สาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ใน สายฝอนะคะ สายฝอ มือใหม่นะคะ ก็ยังไม่จบในเรื่องของสายฝอนะคะ ก็มีเรื่องราวมากมายนะคะ แล้วก็มีสาระดีๆมากมายอยากจะเล่าสู่กันฟัง แล้วก็อยากจะแบ่งปันกันนะคะ วันนี้นะคะมีหัวข้อใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของสายฝออีกนะคะ วันนี้เรามาพูดในเรื่องกับดัก กลโกงสแกมเมอร์กันนะคะ มีกลโกงใหม่ๆของสแกมเมอร์นะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ สายฝอมือใหม่ พลาดไม่ได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ มีฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะเพื่อนๆ มีเชื่อว่านะคะ สายฝอก็คือ สาวๆนะคะ ที่กำลังที่จะก้าวเดิน ในเส้นทางสายฝอนะคะ ก็คือมองหาหนุ่มต่างชาตินั่นเองนะคะ ที่เราเรียกกันว่าสายฝอนะคะ อาจจะมีข้อมูลมากมายนะคะ ใส่เข้ามาในหัวของเรานะคะ อาจจะมี ความรู้ มากมายนะคะ ในเรื่องของกลโกงของสแกมเมอร์นะคะ อาจจะรู้มาบ้างแล้วนะคะ ว่าจะรับมือยังไงกับสแกมเมอร์นะคะ แต่ก็อย่างว่าละค่ะ สแกมเมอร์นี่เก่งกว่าสาวไทยแน่นอนนะคะ เขาก็กับดักสาวไทยได้ดีเหมือนกัน โดยที่ว่าเขาก็มีกลโกงใหม่ๆค่ะ สแกมเมอร์นะคะ ตอนนี้นะคะ มีจะบอกว่าสแกมเมอร์ไม่ใช่มีแต่ฝรั่งอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่มีแต่คนผิวดำอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้สแกมเมอร์ของเรามีมากมายหลากหลายเชื้อชาตินะคะ ตอนนี้ที่ลามมาก็คือเป็น เชื้อชาติของคนเอเชียนะคะ ก็มาในรูปแบบลักษณะของคนเอเชียด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นแค่ฝรั่งหรือว่าคนผิวดำนะคะ ตอนนี้สแกมเมอร์ของเราก็เป็นคนเอเชียเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า เป็นหน้าตาเหมือนคนไทยเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเขาก็พูดภาษาไทยไม่ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะคะ ก็มีการ add เข้ามาพูดคุยกับสาวไทยนะคะ อาจจะเป็นหนุ่มที่หน้าตาดีสักเล็กน้อยนะคะ หนุ่มน้อยด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าหนุ่มอายุก็มีทั้งอายุเยอะแล้วก็อายุน้อยนะคะ แต่ที่มี่เห็นนะคะ ก็จะเป็นหนุ่มอายุน้อยนะคะ ประมาณแบบว่าเป็นคนไทยนะคะ คือหน้าตาเหมือนคนไทยเลยนะคะ แต่ว่าไม่พูดภาษาไทยนะคะ พูดภาษาไทยไม่ได้โดยที่ว่าเขาให้เหตุผลว่าเขาเติบโตอยู่ที่ยุโรปนะคะ เติบโตอยู่ที่อเมริกา อยู่อังกฤษบ้าง อยู่ประเทศอะไรก็แล้วแต่ในโซนยุโรปบ้างนะคะ ก็เลยทำให้เขาไม่สามารถพูดภาษาไทยได้นะคะ แต่หน้าตาของเขาก็เหมือนคนไทยเลย นั่นเพื่อนๆอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเดาไว้เลยนะคะ นั่นก็คือเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ ก็คือสแกมเมอร์ที่มาในรูปแบบของหนุ่มเอเชียนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสแกมเมอร์ที่เขาดักทางผู้หญิงนะคะ เพราะว่าบางทีผู้หญิงอาจจะเบื่อหน่ายในเรื่องของการพูดคุยกับหนุ่มฝรั่งนะคะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าเป็นสแกมเมอร์หรือไม่เป็นสแกมเมอร์นะคะ เขาก็เลยดักทางผู้หญิงไทยนะคะว่าบางทีถ้าเกิดเป็นหนุ่มเอเชียเขาอาจจะหลงชอบหรือว่าอาจจะหลงคิดว่าอาจจะไม่ใช่สแกมเมอร์นั่นเองนะคะ ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่สองนะคะสแกมเมอร์มาในรูปแบบของผู้หญิงนะคะ คือยังไงนะคะ ผู้หญิงก็คือผู้หญิงแนะนำให้นะคะ ประมาณแบบว่า ฉันเป็นผู้หญิงไทยนะ ฉันได้สามีรวยนะ แล้วก็ฉันอยากที่จะแนะนำให้กับคุณนะคะ คือก็ สร้างความเชื่อใจนะคะ ให้ผู้หญิงไทย คือลักษณะว่าเราเป็นผู้หญิงไทย เราก็เห็นผู้หญิงไทยด้วยการมีสามีแล้วเขาอยากที่จะแนะนำให้เรา ผู้หญิงไทยสายฝอมือใหม่อาจจะหลงคิดว่าเขาอาจจะหวังดีหรือเปล่านะคะ ที่จะแนะนำหนุ่มต่างชาติให้กับผู้หญิงไทยด้วยกันนะคะ มีจะบอกไว้เลยนะคะว่าการที่เขาเป็นผู้หญิงไทยแล้วได้สามีต่างชาติ แล้วเขาอยากที่จะแนะนำผู้หญิง เขาอยากจะแนะนำหนุ่มต่างชาติให้กับผู้หญิงไทย เขาจะไม่แนะนำผ่านออนไลน์แน่นอนนะคะ มีเชื่อว่าเขาจะแนะนำให้กับญาติเขาก่อน เขาคงจะไม่เผื่อแผ่มาถึงสาวไทยที่เขาไม่รู้จักนะคะ นั่นก็ตีไว้เลยนะคะเพื่อนๆว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะร่วมขบวนการกับสแกมเมอร์ก็ได้นะคะ อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งกลโกงของสแกมเมอร์ที่เขาพยายามที่จะสร้างความเชื่อใจให้กับผู้หญิงไทยนะคะว่า เขาก็เป็นอีกหนึ่ง เหมือนคล้ายๆแบบว่าอยากที่จะแนะนำนะคะ คือเขาเป็นคนที่แบบว่าประสบความสำเร็จในชีวิตคู่แล้ว เขาก็อยากจะแนะนำแล้วก็เผื่อแผ่ไปให้กับผู้หญิงไทยนะคะ มี่ก็อยากจะบอกว่าคนประเภทนี้นะคะ เราก็เชื่อใจไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นหนึ่งในขบวนการของสแกมเมอร์ก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็อีกที่อย่างที่3นะคะเพื่อนๆ ก็คือว่าเวลาที่เราแชทพูดคุยนะคะ หนุ่มพวกนี้จะมาในรูปของ ทาง Facebook นะคะเพื่อนๆอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะคะหนุ่มๆอาจจะมียศนะคะ อาจจะเป็นถึงคนตำรวจ หรือว่าอาจจะเป็นนายทหารหรือว่ายศสูงๆก็ได้นะคะ หน้าตาดีๆ แอดเข้ามาเป็นเพื่อนของเรานะคะ พูดคุย กับเรานะคะ คือประมาณแบบว่าอยากที่จะพูดคุยสานสัมพันธ์ไมตรีต่อกับเรานะคะ เราก็อาจจะหลงเคลิบเคลิ้มแล้วก็พูดคุยกับเขา แล้วก็ให้รายละเอียดของเขาไป ให้ไลน์ส่วนตัวหรือว่าให้อีเมลส่วนตัวแล้วก็พูดคุยนะคะ นี่ก็ให้ได้นะคะ แต่ว่าเราก็คิดไว้เลยค่ะเพื่อนๆเขาอาจจะเป็นสแกมเมอร์นะคะ พยายามที่จะอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวของเรา แม้แต่บัตรประชาชนนะคะ เลขที่บัตรประชาชน เลขที่ธนาคาร อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเรายังไม่รู้จักเขาพยายามอย่าให้ข้อมูลอย่าให้อะไรที่มันเป็นรายละเอียดส่วนตัวให้กับคนให้กับฝรั่ง ที่เราไม่รู้จักนะคะ ที่เรายังแชทคุยกันหรือว่าพูดคุยกันไม่ดีพอนะคะ เพราะว่านี่อาจจะเป็นสแกมเมอร์นะคะ อาจจะมีการแบบว่าหลอกลวงเอาข้อมูลของเราเพื่อที่จะโยงไปในถึงเลขบัญชีหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเราได้ มันอาจจะมีผลต่อความ มั่นคงหรือว่าความปลอดภัยของเราก็ได้นะคะ แล้วก็มีอีกอย่างที่ 4 เลยนะก็คือว่า กลโกงของสแกมเมอร์เนี่ยจะมาในรูปแบบลักษณะแบบ เขารู้แหละว่าผู้หญิงไทยต้องการที่จะวิดีโอคอลใช่ไหมคะ เขาก็จะสร้าง story นะคะ สร้าง story วิดีโอไว้ให้เราดูแบบว่าตั้งแต่เริ่มต้นจน คือเขาจะทำคลิปเหมือนคล้ายๆแบบเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วก็การบันทึกภาพนี้เหมือนจริงเสมือนจริงมากๆเลยนะคะ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราได้เห็นรูปได้เห็นเขาจริงๆผ่านวิดีโอคอลนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่อยากจะให้นะคะ ให้มีการพูดคุยนะคะ อย่าดูเขาอย่างเดียวนะคะ อย่าดูเขาในการสร้าง story คืออย่าดูแค่ว่าเขาทำอะไรในคลิปวิดีโอนะคะ มี่อยากจะให้แบบว่ามีการสื่อสารพูดคุยกันเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ให้เขาตอบโต้เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ อย่านั่งดูเหมือนเรานั่งดูหนังหรือว่านั่งดู music นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าพวกนี้เขาก็สร้าง story สร้างคลิปวิดีโอ story สำหรับหลอกสาวไทยด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ตอนนี้นะคะสแกมเมอร์นะคะไม่ได้มีแค่ผู้ชายนะคะอย่างที่มีบอกมีผู้หญิงด้วยนะคะแต่ผู้หญิงก็เป็นหน้าตาเอเชียนี่แหละค่ะหน้าตาเหมือนผู้หญิงไทยเลยนะคะแต่ว่าพูดภาษาไทยไม่ได้นะคะก็มีการแชทแล้วก็หลอกลวงหนุ่มต่างชาติที่มีอายุมากด้วยเช่นกันนะคะฉะนั้นแล้วนะคะเวลาที่เราจะให้รูปกับใครนะคะให้ส่งรูป detail ของเราให้กับใครไปนะคะก็อย่าพยายามที่จะให้โดยที่ว่าเราไม่รู้จักเขานะคะเพราะว่ารูปของเราอาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งของกระบวนการสแกมเมอร์เพื่อที่จะให้สแกมเมอร์นำรูปของเราเนี่ยไปหลอกลวงกับฝรั่งหรือว่าหลอกลวงหนุ่มอื่นๆได้ด้วยเช่นกันนะคะเราอาจจะตกเป็นหนึ่งในสแกมเมอร์โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ตอนนี้อย่างที่มี่ได้ยินข่าวนะว่าสแกมเมอร์เป็นผู้หญิงเขาก็แบบว่าตอนนี้คือผู้ชายมาหลอกผู้หญิงก็ค่อนข้างที่จะยากเนาะกระบวนการสแกมเมอร์เขาก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะให้เป็นผู้หญิงหลอกผู้ชายฝรั่งด้วยเช่นกันนะคะแต่มี่จะบอกไว้เลยนะคะว่าเราก็เช็คได้ไม่ยากนะคะคือว่าการที่เราภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆภาษาอังกฤษ accent ในแต่ละประเทศนี้มันแตกต่างกันนะคะถ้าเขาบอกว่าเขามาจากทางโซนยุโรปนะคะหรือว่ามาจากอเมริกามาจากอังกฤษเขาก็จะมี accent แบบอังกฤษหรือว่า accent ภาษาอังกฤษแบบอเมริกานะคะแต่ว่าถ้าเขาเป็น accent แบบคนเอเชียแล้วบอกว่าเขาอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศอาศัยอยู่ยุโรปมาตั้งแต่เกิดนี่แต่ว่า accent ยังเป็นภาษาอังกฤษแบบทางเอเชียนี่ก็ตีไว้เลยนะคะว่าเขาอาจจะเป็นกระบวนการของพวกเอเชียนะคะด้วยกันนะคะที่อยู่ละแวกเพื่อนบ้านของเรานี่เองนะคะที่หน้าตาเหมือนคนไทยเนี่ยก็อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของสาวไทยนะคะไม่ดีนะคะแล้วก็ภาพลักษณ์ของหนุ่มไทยไม่ดีนะคะ ก็มีอีกมากมายสแกมเมอร์นะคะที่มาใช้ในกลโกงเราก็เป็นอีกหนึ่งนะคะที่ต้องเรียนรู้ไปกับพวกสแกมเมอร์นะคะเขาก็เรียนรู้เรานะคะบางทีเขามีภรรยาไทยนะคะคอยสอดส่องนะคะตามคลิปวิดีโอต่างๆว่าสาวไทยพูดอะไรนะคะเกี่ยวกับสแกมเมอร์นะคะเขาก็ตั้งรับนะคะว่าเขาจะมีวิธีการกลโกงแบบไหนพลิกแพลงรับมือยังไงนะคะฉะนั้นแล้วเราก็ตอนนี้นะคะเพื่อนๆโซเชียลมีเดียนะคะมันเป็นอะไรที่แบบว่าสามารถเช็คได้หลายๆอย่างนะคะเขารู้เราเรารู้เขานะคะมันก็เลยทำให้แบบว่าศึกษากันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะมี่ก็อยากจะฝากด้วยนะคะฝากสาวๆนะคะสายฝอที่ก้าวที่จะเดินเส้นทางสายฝอคือหาแฟนฝรั่งนะคะอย่าไว้ใจเด็ดขาดนะคะอย่าเชื่อใจใครเด็ดขาดนะคะศึกษากันให้ดีนะคะถ้าใครๆที่ คบกับหนุ่มผ่านทางเว็บไซต์นะคะ มี่จะบอกไว้เลยนะคะว่าเว็บไซต์นะคะ สแกมเมอร์เขาจะไม่ค่อยจะเสียค่าสมัครหรือว่าเขาจะไม่เป็น member ของทางเว็บเดทนะคะเขาจะฟรีนะคะเขาจะพยายามที่จะคือไม่จ่ายไม่เป็นสมาชิกนะคะคือชอบของฟรีว่างั้นเถอะค่ะพวกสแกมเมอร์นี้นะคะเพราะว่าเขาหลอกลวงนะคะเพื่อนๆก็มีวิธีการเช็คได้หลายๆอย่างไม่ยากนะคะแต่อย่างแรกอย่างที่สำคัญเลยเราต้องมีสตินะคะเพื่อนๆเราอย่าหลงเด็ดขาดนะคะอย่าเห็นแต่ว่าเขาเป็นฝรั่งนะคะอย่าเห็นแต่ว่าเขาเป็น คนหล่อหรือว่าอย่าเห็นแต่ว่าเขาเป็นคนรวยนะคะจริงๆพวกนี้อาจจะเป็นพวกฝรั่งขี้นกนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามี่ก็เห็นหลายๆคนนะคะเอารูปเงินนะคะเพื่อนๆเอาเงินนะคะมาโชว์นะคะเอาคลิปวิดีโอเงินมาโชว์ให้ล่อตาล่อใจเราพวกนี้ก็คือแบบว่าแค่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเงินจริงหรือเปล่าหรือว่าเอาคลิป พวกนี้มาจากไหนตัดต่อมาจากไหนนะคะมันก็เชื่อถือไม่ได้เด็ดขาดนะคะ รวมทั้งมากมายที่กล่าวมานะคะทั้งจะซื้อของให้นะคะ ซื้อของให้แล้วก็ของติดอยู่ที่กรมศุลกากรเยอะแยะมากมายนะคะอันนี้ก็คือประเภทนี้คือ พวกสแกมเมอร์หลอกลวงนะคะเขาก็มีสร้างสถานการณ์เยอะแยะมากมายให้เราได้เรียนรู้นะคะเพื่อนๆมี่ก็อยากจะมาเตือนนะคะมาเตือนสายฝอนะคะที่มือใหม่นะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของเขานะคะแต่ถ้าเรารู้ตัวของเราเองนะคะไม่ละโมบนะคะไม่โลภมากนะคะแล้วก็เราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกสแกมเมอร์แน่นอนนะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะเพื่อนๆมี่ก็เอาสาระดีๆในการกับดักสแกมเมอร์มาฝากวันนี้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะสายฝอมือใหม่ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะมี่ฝากกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจกดไลค์ให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย